และพอพูดถึงเรื่องของเรือดำน้ำค่ะวันนี้ก็เป็นข่าวใหญ่อีกข่าวหนึ่งแล้วค่ะคุณผู้ฟังคะที่เมื่อวานนี้ทางพลโทคงชีพตันตระวณิชโฆษกกระทรวงกลาโหมนะคะก็ออกมาให้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้เอาไว้ว่าการจัดหาเรือดำน้ำของกองทัพเรือนั้นนะคะตกลงแล้วนายกรัฐมนตรีค่ะได้สั่งให้กระทรวงกลาโหมและกองทัพเรือเนี่ยถอนงบประมาณชะลอซื้อเรือดำน้ำนะคะออกไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็วันนี้นะคะก็จะเป็นข่าวขึ้นหน้าหนึ่งลงอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์ทุกฉบับซึ่งในรายละเอียดนะคะที่ทางพลโทคงชีพนั้นได้ระบุเอาไว้ค่ะก็บอกว่าการจัดหาเรือดำน้ำของกองทัพเรือเนี่ยความจริงเรื่องนี้ทางกระทรวงกลาโหมเองได้หารือร่วมกันอย่างต่อเนื่องถึงเหตุผลความจำเป็นของการเสริมสร้างกำลังทางทะเลเพื่อรับมือและค่ะกับสภาพแวดล้อมภัยความมั่นคงโดยเฉพาะกับมิติใต้น้ำที่เรามีความสามารถจำกัดเพื่อรักษาดุลยภาพความมั่นคงและผลประโยชน์แห่งชาติทางทะเลที่มีมูลค่ามหาศาลในแต่ละปียังไงก็ตามในสถานการณ์วิกฤตการแพร่ระบาดของโรคร้ายแรงที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี หกสาม นายกรัฐมนตรีได้ให้ทางกระทรวงกลาโหมและกองทัพเรือไปพิจารณาถึงความเป็นไปได้ค่ะในการชะลอโครงการจัดหาเรือดำน้ำหรือว่ายืดเวลาออกไปก่อนโดยทางกระทรวงกลาโหมเองก็เห็นถึงปัญหาภาระงบประมาณแล้วก็ความจำเป็นเร่งด่วนในการบริหารจัดการงบประมาณของประเทศก็เพื่อให้ได้รับประโยชน์สูงสุดนะคะกับประชาชนและประเทศและประชาชนเป็นสำคัญซึ่งภาพรวมในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยในปี หกสาม และก็ หกสี่ ที่ผ่านมากองทัพเรือเองก็ได้ส่งคืนงบประมาณเนี่ยจำนวน สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านและ สามพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ล้านเพื่อให้กับรัฐบาลสามารถบริหารจัดการให้เกิดประโยชน์สูงสุดในภาพรวมตามความจำเป็นเร่งด่วนและสำหรับในปีนี้กระทรวงกลาโหมก็ได้ประเมินร่วมกันแล้วว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคนั้นมันยังคงอยู่และมีผลกระทบต่อประชาชนเป็นวงกว้างอย่างต่อเนื่อง นายกรัฐมนตรีนะคะในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะก็ได้สั่งการกองทัพเรือพิจารณาถอนแผนงานงบประมาณโครงการเรือดำน้ำออกไปก่อน โดยมีโดยให้มีการหารือนะคะกับกระทรวงกลาโหมของจีนค่ะถึงเหตุผลความจำเป็นที่ต้องขอชะลอโครงการในปีนี้ออกไปจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นโดยทางโฆษกกระทรวงกลาโหมเองค่ะก็มีการชี้แจงด้วยว่าโครงการจัดหาเรือดำน้ำนะคะของทางกองทัพเรือนั้นเป็นโครงการตามข้อตกลงระหว่างรัฐบาลต่อรัฐบาลหรือว่า จี ทู จี ที่กระทรวงกลาโหมของทั้งสองประเทศนะคะมีความร่วมมือกันโดยตรงแล้วค่ะตามข้อตกลงแล้วก็โปร่งใสไม่ได้ผ่านคนกลางหรือว่าบริษัทในหน้าอื่นใดทั้งสิ้นโดยที่ผ่านมาค่ะกองทัพเรือก็ได้มีการติดต่อนะคะโดยตรงกับทางนะคะได้มีการติดต่อโดยตรงกับทางกระทรวงกลาโหมแล้วก็กองทัพเรือจีนด้วยผ่านช่องทางทางการทูต ก็เป็นการผ่านช่องทางทางการทูตเท่านั้นก็เลยขอให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับสังคมและก็ไม่อยากให้มีการแสวงหาผลประโยชน์จากกลุ่มใดๆหรือว่าการใช้ประโยชน์ทางการเมืองซึ่งอาจจะเกินเลยไปและไปกระทบกับความเชื่อมั่นและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้ และนอกจากนี้นะคะยังมีรายงานอีกด้วยล่ะค่ะว่าสำหรับทางผู้บัญชาการทหารเรือค่ะพลเรือเอกชาติชายศรีวรขานก็ได้มีการเรียกประชุมคณะกรรมการบริหารโครงการจัดซื้อเรือดำน้ำจากจีน ก็มีการประชุมกันไปตั้งแต่เมื่อช่วงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาและก็ได้ข้อสรุปแล้วค่ะว่าจะถอนโครงการนี้ออกไประหว่างการชี้แจงของกรรมาธิการงบประมาณในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ก็คือวันนี้นะคะโดยผู้บัญชาการทหารเรือนั้นจะเป็นผู้ประกาศด้วยตัวเองค่ะและนอกจากนั้นก็ยังได้รายงานให้พลเอกประยุทธ์นั้นได้รับทราบแล้วและตามขั้นตอนนั้นก็จะต้องดำเนินการใน ในชั้นของอนุคณะกรรมาธิการนะคะคณะอนุกรรมาธิการครุภัณฑ์อย่างเป็นทางการด้วยซึ่งผู้บัญชาการทหารเรือนะคะก็ตั้งใจจะถอนโครงการนี้อยู่แล้วค่ะแล้วก็จะแจ้งให้กับทางคณะกรรมาธิการนั้นได้รับทราบในการประชุมออนไลน์พร้อมให้ส่วนที่เกี่ยวข้องไปเจรจากับทางการจีนอีกครั้งหนึ่งให้เข้าใจในสถานการณ์ของประเทศไทยที่เป็นอยู่ในขณะนี้ แล้วก็ขณะเดียวกันนะคะยังมีรายงานอีกด้วยคุณผู้ฟังว่าการ ชะลอโครงการเรือดำน้ำออกไปในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นการชะลอการจัดซื้อเรือดำน้ำลำที่สองและลำที่สามออกไปเป็นครั้งที่สามค่ะโดยครั้งแรกเนี่ยเป็นการตัดงบตามพระราชบัญญัติโอนคืนงบประมาณเพื่อใช้ในการแก้ไขปัญหาโควิดในวงเงินนะคะ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบ ล้าน ก็เป็นงบโครงการเรือดำน้ำเนี่ย สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านค่ะครั้งที่สองถูกตัดงบในชั้นของกรรมาธิการพิจารณางบประมาณปีหกสี่ในวงเงิน สามพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ล้านและจากนั้นนะคะกองทัพเรือก็ได้รับฟังความเห็นรอบด้านแล้วก็ตระหนักถึงสถานการณ์ทางด้านเศรษฐกิจของประเทศในช่วงของสถานการณ์โควิดก็เลยไปเจรจากับจีนค่ะเพื่อขอลดวงเงิน ในการซื้อลำที่สองและลำที่สามลงโดยทางจีนเองก็ตกลงที่จะให้กองทัพเรือเนี่ยจ่ายเงินงวดแรกได้หนึ่งในสามหรือว่าหนึ่งในสี่จากที่ตกลงเอาไว้เดิม โดยทางกองทัพเรือนะคะก็เลยตั้งงบปีหกห้าเอาไว้ประมาณเก้าร้อยล้านแต่ในที่สุดนะคะก็ต้องถอนโครงการออกไปหลังจากที่ถูกโจมตีในช่วงสองวันที่ผ่านมาซึ่งโครงการนะคะจัดหาเรือดำน้ำจากจีนเนี่ยสามลำในวงเงิน สามหมื่นหกพัน นะคะในวงเงิน สามหมื่นหกพัน ล้านเนี่ยโดยดำเนินการจัดซื้อไปแล้วหนึ่งลำส่วนที่เหลืออีกสองลำเนี่ยก็ต้อง ผูกพันนะคะผูกพันงบประมาณในการซื้อเข้าประจำการเนี่ยรวมทั้งสิ้น สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาทแล้วค่ะ นี่นะคะก็ความเคลื่อนไหวต่างๆที่เกิดขึ้นก็สอดคล้องกันกับท่าทีของหลายพรรคการเมืองนะคะไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลละค่ะที่ออกมายืนยันว่านะคะจะต้องตัดงบประมาณในการซื้อเรือดำน้ำออกไปแล้วค่ะอ่ะนี่ก็เป็นท่าทีล่าสุดนะคะที่มีกันออกมา จากทางด้านของกองทัพนะคะตกลงก็ ชะลอซื้อเรือดำน้ำกันออกไปแล้วนะคะ